เก็บ แผนกอันตัดขาตัดให้ทันข่อยแล้วกัน เก็บกอง มันคักพี่น้องเอ้ย เก็บกอง <laughs> มันมือดี เห็ดหลายๆพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ตาที่สองพี่น้อง เบิ่ง เห็ดไหม คือขึ้นงามแท้ปีนี้ ขึ้นแบบขาเรียงลายซ้าย พี่ เปีย เปีย เอ้ย มาเก็บ เก็บ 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 มา เฮ้ย พี่น้อง ดอกงามคักจ้ะ เนี่ย ขาเรียงลายซ้ายตั้งอย่างสวยเลยจ้ะ จุดเก่าปีที่แล้วเด้อจ้ะเนี่ย ที่เก่าที่เดิม ขึ้นเหมือนเดิม เปีย งามพี่น้องเอ้ย เปีย พี่อีกพี่น้อง เปีย ดอกใหญ่งาม เบิ่งดอกนี่ใหญ่ เปีย มันจะเก็บยากจักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าไอ้หญ้าคาอันนี้มันเฮ็ดให้ดอกเห็ดแตกจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาเก็บเลยแบบว่าหยุมเลยนะ มันก็สิเก็บยากจักหน่อย เปีย ปิดเสื้อไว้ ปีหน้ามาเอาที่เก่าที่เดิมจ้ะ ไม่ตายจ้ะ พี่ มีอีก กลุ่มข้างบนแฮ่งอลังการพี่น้องเอ้ย กลุ่มด้านบนยิ่งอลังการกว่านี้อีก นี่แค่เอาแบบน้ำจิ้มน้ำย่อยเฉยๆ กลุ่มแรก ด้านบนแฮ่งงาม ไปต่อด้านบนจ้ะ นี่จ้า มาต่อกลุ่มนี้จ้ะ เบิ่ง พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นไหม เออ เออ ว่าอันหนู มิเกะ อุ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ย มาตัดขาอ้าย เลาะพอแล้วบ่ หลายว่าซั่น อ้ายหรั่งว่า ขึ้นเต็มป่าไปหมดเลยว่าซั่น หลายทุกจุด ขึ้นแบบนี้ทุกจุดแล้วพี่น้อง ว่าอันเต็มป่าไปเลย หลายคักว่าซั่น เพีย คือสิได้หลายกล้องอยู่มื้อนี้พี่น้อง หมานหมานจ้ะ หมาน เบิ่ง มาตัดขาอ้าย มาตัดขา อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขาให้จ้ะพี่น้องจ้ะ ไป เฮามาที่ โอ้ เห็นบ่จ้ะ พุ้น ไปพุ้นเด้อจ้ะ ออกทีมใดก่อนล่ะ โอ้โห หม่องนี้แฮงงามพี่น้องเลย ไป พี่น้อง เห็ดเป็นสั้นๆ เพีย อยู่ในหลืบ ในหลืบหิน แผนกตัดขา ไปหาเลาะ ไปเลาะเบิ่งเห็ดถ่า แล้วก็ ลาวก็สิมาเลาะ ลาวก็สิมาตัดขาให้พร้อมพี่น้อง ไปเลาะไปถ่าก่อน เบิ่งหม่องนี้ไหม เฮ้ย โพดโพจ้ะ นี่เอา โอ้ย ข้อยคือย่านแท้จกไปในนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียวอยู่เด้นี่ แผนกตัดขาเร็วๆเด้อ แผนกตัดขา
สู้ๆ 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 สู้
ๆ สู้ๆ ว่าซั่นพี่น้อง สู้ๆ อ้าย สู้ๆ
สู้ๆ อ้าย สู้ๆ เฮ้ๆ เฮ็ด เฮ็ด
เอ้ย หม่องนี้แหม งามปานดอกไม้แท้พี่น้อง หม่องนี้นะ งามปานดอกไม้ เก็บมันจังซี่เลย อย่ามาปิดให้เขาก่อน พี้อีก สู้ๆ
สู้
ป้าแนตัดขาสู้ๆ ค่ะ
ใช่
ตัดเร็วๆ ตัดเร็วๆ เด้ออ้ายเด้อ
Jävla animal!
แมงเหาป่าพี่น้อง แมงหยัง ยุงป่าหรือเหาป่า ตัวบักใหญ่ มาต่อทีมนี่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง ไป คือขึ้นสวยงามแท้ ขากันใหญ่ๆ บานพี่น้องเอ้ย แบบนี้ละเต็มตาเร็วจ้ะ แผนกอันตัดขาตัดให้ทันข่อยแล้วกัน เก็บกอง มันคักพี่น้องเอ้ย เก็บกอง <laughs> มันมือดี เห็ดหลายๆ พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ขากะอวบๆ ฝรั่งย่างกายเห็ด กายไปไสละอ้าย เจ้าบ่เห็นบ่อันเนี้ย เห็ดน่ะ ฮะ เห็นบ่เพีย เพีย อันเนี้ย <laughs> ย่างกายเห็ดเซย คนละเงือดเห็ดดอกบักใหญ่นี่ <laughs> จะมาเงือดแท้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง จังได้ย่างกายเห็ดได้จังได๋ ดอกบักใหญ่อันเนี้ยอยู่ เก็บ Vänta, jag kan plocka det. พี่หน้าที่เจ้ามาอันตัดขาพี่ หน้าที่ข่อยเก็บ <laughs> ให้คุณผู้ชมเบิ่งนะ เบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ย่างกาย ไปตัดแว่นซะอ้ายเจ้า โพดแล้ว
Du får plocka här nu sen. Ormar och skit där.
Vänta. Vänta, vänta. Inte plocka det. Jag plockar. มาจ้า มาตัดขาพี่อ้าย แล้วค่อยรับไฟแม่ค่ะ มาตัดขาพี่เจ้า หน้าที่เจ้าพี่ คุณพี่น้อง อันเนี้ยเป็นดงบักใหญ่เด้อพี่น้อง อ้ายลังตัดขา เบิ่งทีมนี่ นี่ก่อน พี่ เก็บยากจังหน่อย นี่ โอ้ย ใจเย็นๆ อ้าย
De här knivarna kommer inte, de måste ta såna här, de är mycket bättre. De här knivarna är mycket bättre än den jag har.
Aha. Bättre. Varför är den? Vi har jättemycket, varför du inte?
De är borta.
Borta?
Jag har köpt tre nya och de har kommit.
Vänta, så. Är du har du?
Ja.
Aha. Jättebra. Den är bättre. Jag gillar också. นี่จ้ะพี่น้องจ๋า มาต่อนี่ พี่ อันนี้อยู่ในหลืบพี่น้องเอ้ย เอาจังใดล่ะ ในหลืบคืองามแท้ แป๊ด พี่น้อง มึงขาจ้ะ เปีย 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 โอ้ย นี่จ้า ปิดไว้ อ๋อ นี่อีกตัวหนึ่ง หมดแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า ทุกคนจ้า อ่ะ ที่ได้ ไอ้ลังเทไปแล้ว ตาหนึ่งนี่ ตาที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่แม่น ตาที่สามแล้วจ้าพี่น้องจ้า เบิ่ง เทเข้าไป เต็มกล้องเลยจ้าพี่น้องจ้า มันคักพี่น้องเอ้ย ป่าเดียวเด้อนี่
Den här så fint, eller?
Ja, inte ingen fara. แต่ โอ้ จ้า ทิพย์ก็ ก่อนจบคลิป ทิพย์ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้า เจอกันใหม่ EP ต่อไปจ้า EP ต่อไปก็คือป่านี้จ้าพี่น้องจ้า นี่ป่านี้จ้า ป่านี้ก็เห็ดหลายคือกันจ้าพี่น้องจ้า สำหรับ EP นี้ทิพย์ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
<laughs> ไปไปไป
ที่รับชมครับ